ต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับลิเวอร์พูลราคาต่อรองเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อครึ่งลูกแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูลโดยเจ้าบ้านแมนซิตี้ภายใต้การนำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาสภาพทีมนั้นดีขึ้นแม้ว่าจะขาดนักเตะอย่างกุนอาเกโรและเฟร์นันดินโญที่ยังคงเจ็บอยู่นะครับส่วนผลงานทีมนั้นก็เพิ่งจะเอาชนะโอลิมเปียกอสมาได้ในเกมยุโรปทำให้ตลอด 8 เกมหลังสุดนั้นก็ยังไม่แพ้ใครในทุกรายการเกมรุกของทีมนั้นก็ยังหวังผลได้อยู่นะครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจเกนคล็อปยังพาทีมนั้นเล่นกันได้อย่างลงตัวแม้จะขาดกองหลังและหัวใจในเกมรับอย่างเวอร์จิลฟานไดไปจากอาการบาดเจ็บและเกมนี้เนี่ยจะไม่มีแดนกลางอย่างดิเอโก้ที่เจ็บอยู่นะครับแต่ก็ทำให้ผลงานตลอด 6 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้ใครและเป็นการเก็บชัยมาได้ถึง 5 เกมเลยกับทุกรายการนะครับดูแล้วเกมนี้เป๊ปทำการบ้านมาอย่างดีแน่นอนเพราะต้องเจองานที่ยากเย็นแต่ทว่าลิเวอร์พูลเองเกมนี้เจอบททดสอบสำคัญนะครับเพราะที่ผ่านมายังหาคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อไม่เจอเท่านั้นดังนั้นเกมนี้ดูแล้วเกมรุกของเจ้าถิ่นเองก็ยังหวังผลได้อยู่แม้ว่าทีมเยือนจะมาแบบดุดันแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าถิ่นก็น่าจะหาทางจัดการได้ครับทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยแมนเชสเตอร์ซิตี้สกอร์ที่คาดแมนซิตี้เปิดบ้านตบลิเวอร์พูล 3-2